ถึงเครื่องถึงใจเลยนะ แสดงว่าเริ่มต้นแค่สี่สิบบาทเอง วันนี้เดี๋ยวจะพาไปสถานที่ลับที่หนึ่งที่เพิ่ง renovate ใหม่ มากๆ มีความแบบพาสเทล มีความมุ้งมิ้ง มีความน่ารัก มีความแบบเทคโนโลยี เอออยากรู้ป่าวว่าที่ไหน
ที่ไหนอะ
รอติดตามนะครับ บอกเลยว่าที่เนี่ยชาวเลียบด่วนจะต้องตะลึงว่ามีสถานที่นี้อยู่ด้วยหรออะไรอย่างนี้ เฮ้ย มี vending machine ด้วยนะครับ นี่ ขายอะไรบ้างอ่ะ เป็นขายพวกแบบน้ำดื่มขนมต่างๆ แล้วก็หุ้ยมีขายเนื้อด้วย ไม่เคยเห็น vending machine ที่ขายเนื้อแบบแบบนี้เคยเห็นปะ เออ อันนี้ครั้งแรกนะ
ภูมิก่อนเข้าบริเวณสาขา สวมหน้ากากตลอดเวลา
โอ้
และรักษาระยะห่าง
เราชอบเครื่องนี้สมมติว่าถ้าเกิดว่าอุณหภูมิไม่ถึงประตูมันก็จะไม่เปิดอ่ะ
ไม่เปิด
โอเค เดี๋ยวตอนเนี้ย หิวแล้ว เมื่อกี้ใช้ energy ไปเยอะมาก ก็ร้อน เดี๋ยวเราจะไปหาร้านอาหารกันกินว่า ในที่เนี้ยมีร้านอาหารอะไรใหม่ๆบ้างนะครับ เริ่มต้นจากร้านอะไรดีอ่ะ จากน้ำเย็นกาแฟอะไรอย่างงี้ไหมเนาะชา
เช้าเช้าอยู่กาแฟดีกว่า
ไปจัดไป เฮ้ย ร้านนี้ดูเป็นร้านใหม่ที่ไม่เคยเห็นใน Lotus นะครับ วันนี้วันนี้เราจะออกเสียงว่า Lotus ถ้าเกิดว่าพูดว่า เออต้องพูดให้ถูกด้วยนะ ตีตี เฮ้ย น่ากิน น่ากิน อะไรที่มันอยู่ในหน้าปกอ่ะ มันน่าจะเป็นเมนูขึ้นชื่อของเขานะ
มันก็ขึ้นชื่อทุกเมนูนะ
อืม <laughs> มันก็มีชื่อทุกเมนู นี่คือมุกนี้ใช่ไหม
ใช่ <laughs> ใช่
ขึ้นชื่อทุกเมนู
ใช่โอ้เกือบไม่เก็ตนะเนี่ย
เออเกือบไม่ get แล้วเมื่อกี้ อ่ะเขาจะมีน้ำกาแฟ แล้วก็มีพวกชาต่างๆ สวัสดีครับ เดี๋ยวเอา dirty ที่หนึ่งครับผม
ได้ค่ะ
แนะนำอะไรขายดีครับ
ขายดีก็จะเป็นพวกกาแฟแล้วก็จะมีเป็นตัว signature ของร้านสนใจไหมคะ จะเป็นช็อกโกแลต signature จะเป็นช็อกโกแลตปั่นตัวนี้ใช้ช็อกโกแลตเฮอร์ชี่
อ่ะจัดมาเลยครับ อ่าหนึ่งอันแก้วเล็กหวานน้อยครับผม
ได้ค่ะ
แล้วก็อาหารผมเอาเป็นผัดไทยเนี่ยผัดไทยผัดไทยกุ้งแม่น้ำ
ได้ค่ะ ที่นี่ยำก็ขายดีนะคะลูกค้า
ยำก็ขายดีด้วย เอาไหม
เอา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 
หิวมาจากไหนเนี่ย
หิวดิ
พี่คนนี้นี่ขายเก่งมากนะพนักอะไรนะโลตัสนี่คือต้องภูมิใจ
หนูชื่อโลตัสด้วยค่ะ
ฮะ
ฮะ
จริงปะ
จริงค่ะ
ไหนมีป้ายชื่อเปล่า
ไม่มีค่ะ แต่ชื่อเล่นชื่อโลตัสจริง
อู้จริงปะเนี่ยนี่ไม่ได้หลอกผมเล่นใช่ไหม
โอ้โห
ๆไม่ได้หรอกค่ะ
คอนเทนต์เฉย
Born to be Born to be Lotus นะครับ งั้นเอายำที่หนึ่งครับยำทะเล
ยำทะเลนะคะ
ครับ เอาเผ็ดเผ็ดน้อยเหมือนกัน
เผ็ดน้อยได้
ได้ครับ Dirty นะฮะ นุ่มละมุนหอมหวาน แล้วก็มีความนมนม milky creamy อร่อยมาก
ชาเขียววิปครีมชาลาเต้เย็นนะครับ
ครับ นี่
ช็อกโกแลต signature นะครับ
อือหือช็อกโกแลตดูเข้มข้นนะฮะ แล้วก็ดูชาเขียว โอ้โห
เป็น layer ด้วย
เป็นปกติบอกเลยว่านัทอะเป็นคอชาเขียวมาก
อืมไม่
ชอบกิน
ไม่ใช่ชานมเหรอ
ชอบ ทั้งชาเขียวทั้งชานม เออชอบหมดชอบหมด
ชอบหมด
เฮ้ย ไม่ใช่เล่นๆนะ
ดีเหรอ เป็นไงบ้าง
อืมอืมอืมโอเค แบบ มีความมีความหอมแต่มันไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบ ไม่ได้หนักมากนะ แต่มันก็จะมีความอุจิมัทฉะเป็นเอกลักษณ์กลิ่นอุจิมัทฉะเป็นอย่างนี้เลย
อืม
อันนี้ยำทะเลนะครับ
โอ้ยกลิ่นดีมาก ได้กลิ่นปะมันแบบ
กินน้ำยำมันนะ
เออ นี่นี่นี่วุ้นเส้นวุ้นเส้น ถึงเครื่องถึงใจเลยนะเขายำมาดีอ่ะ แล้วก็ อันนี้นะสั่งเผ็ดน้อย ถ้าเกิดว่าสั่งเผ็ดปกติอ่ะกำลังดี
ก็ดี
อันนี้มันจะแบบเปรี้ยวๆนำหน่อย อืม
เด้งไหมเด้งไหม
อร่อยคือโอเคนะคุ้มเลย อันนี้แค่ร้อยสามสิบห้าบาทเอง มีหอย มีกุ้ง มีปูอัด มีหมูสับนะครับโหยน่ากินมาก มีกุ้งแม่น้ำอยู่สองตัว เป็นเส้นจันทร์นะครับ ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท ได้อยู่นะ รสชาติดีเลยนะครับ วันนี้เราจะกินสักประมาณห้าหกร้านสี่ห้าร้านที่เปิดใหม่นะครับ
กินอะไรต่อดี
อย่างอิ่มเมื่อกี้ ตรงนี้มันดูใหม่หมดเลยอะ
ใช่
เอาเป็นแบบอาหารแบบเร็วๆตรงนี้ไหมเผื่อลองดูว่ามีอะไรบ้าง นี่เป็นร้านข้าวราดแกงนะฮะ เมนูอะไรแนะนำครับพี่
เมนูแนะนำนะคะ ก็จะมีพะแนงค่ะหรือผัดผัดปลาดุกค่ะลูกค้าแต่เมนูทางร้านเราจะอร่อยทุกเมนูเลย
อืม อร่อยทุกเมนูเลยโห โอเค งั้นผมเอา อันนั้นอะไรอะครับ
ตัวนี้เป็นขนมปังปิ้งค่ะเริ่มต้นชิ้นละสิบห้าบาท
สิบห้าบาทเองเหรอสิบห้าบาทนี่คือใส่อะไรได้บ้างครับ
ใช่ค่ะ จะมีเนยนมเนยน้ำตาลแล้วก็เป็นหน้าโอวัลตินค่ะลูกค้าใช่
อ๋อ งั้นเอาเนยนมหนึ่งโอวัลตินหนึ่ง
ได้ค่ะทานนี้นะคะ
ครับเอ๊ะ ครับผม แล้วก็ราคาข้าวราดแกงเมื่อกี้เท่าไหร่นะ ของผมสามอย่างห้าสิบ โอเค
ใช่ถ้าสามอย่างห้าสิบ
แสดงว่าเริ่มต้นแค่สี่สิบบาทเอง
ฟรีชุดน้ำพริกกะปิด้วย
วันนี้ฟรีด้วย
มี
ได้ฟรีของฟรีเอาไว้ก่อน
เอาของฟรีก่อนเลยไม่ถือข้าวด้วย
อันนี้ก็ฟรีใช่ไหมครับ โหดูหม้อหุงข้าวดูหม้อหุงข้าว อ่า
หม้อหุงข้าวยังล้ำเลยอ่ะ
ใช่ คือถ้าเกิดแบ่งอย่างบางที่อย่างเงี้ยเขาหุงหม้อใหญ่ใช่ป่ะ แล้วก็ปิดเตาแล้วมันก็เลยไม่ร้อนหรือบางทีหุงแล้วมันไม่มีฝามันก็แห้ง อันเนี้ย
อ่า
น่าจะร้อนอยู่ร้อนตลอดเวลา
จับ
ค่ะค่ะตัวนี้ก็ร้อนนะคะระวังร้อนนะ
โหเนี่ย เอ้ยนี่ก็ร้อนด้วยเหรอ
ระวังร้อนระวังร้อน
เอ้ยเออ เออมันอุ่นอยู่ตลอดเวลาเลยอะ
ห้าสิบบาทได้อย่างเยอะ
เยอะ
นี่ห้าสิบบาท
จริงถ้าเกิดอยู่แถวนี้คงมากินทุกวันน่ะ อืม ชาวเลียบด่วนนี้ต้อง happy มากๆเลยนะ มีของดีๆ ราคาถูก ไป ลาบอร่อยว่ะ
มันมี
ข้าวก็หุงมาอย่างดีเลยนะ เป็นแบบเม็ดเม็ดเรียงสวยงามไม่แฉะไม่เละ ที่สำคัญคือยังร้อนอยู่นะครับ ดูหมูดูหมู อื้อหือ
เป็น
ดี คือ
ช
ดีอย่างเดียวไม่ว่า ราคาถูก อันนี้เป็นผัดผัก ติดหวานไปนิดนึง ถ้าเกิดลดหวานลงมานะ โอเคเลย เห็นน้ำส้มอยาก
ำอยากกินเลย
อะไรนะ
อยากกินขึ้นมาเลย
เออ คั้นสดคั้นสด โอ้ยนี่นี่เสร็จแล้วคั้นเสร็จมันก็เปลือกออกมาตรงนี้ นี่นี่เดี๋ยวดูนะ มันแบบเนี่ยดูดูส้ม เป็นส้มสดๆเลย เนาะ อร่อยมากเลยอ่ะ
ดี
ขนมปังเนยนมนะฮะ แล้วก็โอวัลตินสิบห้าบาท แล้วก็หั่นมาชิ้นพอดีคำ เออ เขาใส่ใจมากเลยนะ อือหือ กรอบมาก กรอบมาก เดี๋ยวเราไปเดินดูของกินเพิ่มเติมนะครับ
ยังไม่อิ่มเหรอ
ยัง นี่ร้านอะไรอ่ะ duckland เนี่ยข้าวหน้าเป็ดย่างห้าสิบห้าบาท บะหมี่เอ้ยวันนี้อยากกินบะหมี่อ่ะมีหยกเอาบะหมี่หนึ่งแล้วกันข้าวหนึ่งแล้วต้องมีซุปด้วย เป็ดตุ๋นน่องสะโพกเจ็ดสิบห้าบาท อืมที่นี่ราคาไม่แพงเลยนะ จับต้องได้อ่ะโพก
อันนี้จะเป็นปีกบนนะคะ
ปีกบนครับ
ปีกบนจะราคาห้าสิบห้าบาท
โอ
อัน้นี้จะเป็นตัวน่องสะโพกเจ็ดสิบห้าบาท
นะอยากกินร้านข้างๆอ่ะแบบอาหารคลีน
ช่วงนี้กินคลีนเหรอ
อืมอยาก
อืม
ต้องผอม
ต้องผอม กินคลีนเดี๋ยวตอนบ่ายกินชานมไข่มุกพวกเนี้ย อันไหนนะ
อันเนี้ยเนี่ยที่เป็นไข่
อันนี้ข้าวไข่ข้นพริกสด สี่สิบห้าบาท คั่วกลิ้งคั่วกลิ้งไหมคั่วกลิ้งก็ดูเผ็ดนะ
น่าสนน่าสน
คั่วกลิ้งอกไก่เฮ้ยเขามีแคลบอกด้วย เนี่ย carb โปรตีน fat ก็สรุปว่าเป็นไข่ฮะคั่วกลิ้งแล้วก็สลัดแล้วกันจะได้ healthy ปิดท้ายสามอย่างนะฮะ
อีกสาม
จริงๆอ่ะอยากกินแค่อย่างเดียวเพราะว่าแต่ว่าเราเห็นคนมาเยอะแล้วก็สั่งมาเผื่อเนาะ
หรือว่าเราหิว
ไม่เราอิ่มแล้ว หวานหอม อันนี้ให้น่องมาเยอะอยู่นะเนี่ยเป็ดตุ๋นน่ะใหญ่อยู่
เป็นไง
ขุนมันแบบ ไม่ได้ไม่ได้เปื่อยมากมี texture ได้เคี้ยวนะครับไม่ได้ไม่ได้นุ่มขนาดนั้นแต่ว่า ไม่ไม่ค่อยมีกลิ่นเป็ดเท่าไหร่ทำได้ดี ข้าวหน้าเป็ดนะครับ ข้าวดีนะครับ ร้านสุดท้ายนะครับอยู่ข้างๆกัน farmmee นะฮะเมื่อกี้เราสั่งเอาไว้แล้วนะครับ เมนูแรกเป็นเมนูไข่วันนี้อยากกินไข่มากๆ โอ้ย สีเหลืองนวลน่ากินนะ คุ้มนะ เอาจริงๆ ไม่ต้องซื้อสลัดเลยอะ สี่สิบห้าบาทแต่ว่าได้ครบทุกอย่างคุ้ม มันแบบครีมมี่นิดๆแล้วหอมแล้วเขาปรุงมาแล้วอ่ะเราไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย แล้วผักก็สดมากเลยนะ คั่วกลิ้งอกไก่นะครับแซ่บลืมหกสิบบาทอุ้ยเขาเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วยอ่ะ เฮ้ย อร่อยเลย อ่ะอิ่ม ดีหมดทุกร้านเลยอ่ะเออจริงๆใครที่อยู่แถวเนี้ยหนุ่มสาวชาวออฟฟิศหรือใครที่มีบ้านอยู่แถวเลียบด่วนเนี่ยมากินได้เลยหรือใครอยากจะแบบขับรถเข้ามาก็ได้เพราะว่าร้านที่มากินเนี่ยถือว่าราคาราคาดีคุ้มแล้วก็มีแอร์ไม่ต้องกลัวแดดไม่ต้องกลัวฝนนะครับมีน้ำดื่มอาหารคาวอาหารหวานให้ครบเลยแล้วก็มีทั้งอาหารคลีนอาหารแซ่บอาหารไทยฝรั่งมีครบเลยนะครับผมแล้วก็ใครที่ไม่อยากจะมากินที่เนี่ยก็สามารถสั่งผ่าน Delivery ได้นะครับมีสามช่องทางหนึ่งก็คือสามารถสั่งผ่าน ไลน์ แอด มีตัวแอดแล้วก็ dailyrunner อันที่สองสามารถสั่งผ่านแอป dailyrunner เหมือนกันแล้วก็อันที่สามโทรหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งนะครับผมก็สามารถส่งไปที่หน้าบ้านได้เลยนะครับถ้าเกิดโชคดีก็ เดี๋ยวไปส่งให้
โอ้ย
หลอกหลอกหลอกนะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะถ้าทาง Lotus เห็นนะครับก็สามารถ ซูเปอร์มาร์เก็ต
ยังเหลือซูเปอร์มาร์เก็ต
รู้รู้กันรู้กันบ๊ายบาย